ต้อนรับปีใหม่ปีมะโรงนะครับเป็นของฝันของฝากสำหรับคนที่คุณรักนะครับวันนี้อาจารย์มีแหวนพระคาถาหัวใจเศรษฐีนะครับมาฝากพี่น้องทุกคนเอาไว้ติดตัวนะครับพระคาถาหัวใจเศรษฐีก็คือพระคาถาอุอากาสะซึ่งตามตำราโบราณเนี่ยเขาเชื่อกันว่าใครได้พกพระคาถาอุอากาสะติดตัวไปเนี่ยได้เงินได้ทองเนี่ยอาจารย์เนี่ยได้ใส่อยู่ในแหวนสีทองนะมีเพชรตรงกลางแล้วก็มีพระคาถาอุอากาสะทั้งไปและกลับคือวน ด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งเขาเรียกว่าทั้งไปและกลับรับทรัพย์อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นใครที่ได้พกแหวนนี้ติดตัวนะครับจะได้เงินได้ทองนะทั้งไปและกลับขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านครับสวัสดีครับ